เอ้ย ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Gold and Glory กันเหมือนเคย วันนี้จะเข้าสู่รายการใหม่กันแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ เขียวน้อยอยากลอง <laughs> โอเคครับคือ วันนี้ ผมอยากทำไอ้คลิปนี้มานานแล้วโปรเจกต์เนี้ยก็คือ แต่ว่าคือมันไม่เก่งอะอาวุธชิ้นเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเงาป่ะเงาทวนเนี่ยสองอย่างเนี้ยไม่รู้ว่าไหนอันนึงอะ ก็คืออาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ผมทดลองใช้มันมานานมากแล้วครับตั้งแต่ช่วงแรกๆครับที่ผมบอกว่าไอาวุธชิ้นเนี้ยมันโคตรจะกากเลยเฮ้ยติดตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้ว <laughs> ผมจัดอาวุธมันอยู่ในระดับประมาณปานกลางครับ อยู่ในระดับปานกลาง combo ที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ combo นี้ครับ นี่ ความเชี่ยวชาญที่3นะครับเราไปดู skill ดีกว่าว่า skill เราเอา skill อะไรไปมั่ง skill แรกครับเป็น skill วิ่งไวครับ skill 2เป็น skill โล่นะครับ skill ที่3เป็น skill heal แล้วก็พรสวรรค์เอาเป็น strength นะครับเพื่อลดในค่าใช้จ่ายของตัวเราเองนะโอเครู้เรื่อง เป็นไอเนี้ยเป็นอันนี้โอเคอันที่2เป็นอันนี้ครับ จริงๆอ่ะ เอาเป็นอาวุธเอาใส่อาวุธอะไรไปก็ได้นะแต่ แล้วก็เอาธนูไปแต่ว่าคือเงินคือผมใช้ของม่วง แต่ในคลิปเป็นของฟ้านะ ในคลิปเป็นของฟ้า <laughs> แต่ถ้าผมเอาไปฟาร์มเองอ่ะผมใช้ของม่วง ในคลิปคือเล่นๆอ่ะ อันนี้ งั้นผมเอา skill นี้ไปนะเพื่อทำให้ตัวเองอึดขึ้นนะครับเมื่อเลือด ลดถึง 50% นะจะเพิ่มพลังป้องกันเวทและป้องกันกายภาพแล้วเพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่ด้วย ความเชี่ยวชาญเอาไปอันที่3นะครับอันนี้เป็นอันใหม่ครับก็คือดีขึ้นกว่าเดิมมากขึ้น อันแรกอะ skill ของ skill แรกก็คือบวกอาวุธคู่นะครับถ้าเกิดเป็นอาวุธ2มืออะที่จับสื่อ2มืออะ มันจะเพิ่มความเร็วนะครับไม่เป็นธนูด้วยนะธนูก็เพิ่มความเร็ว ตราบใดที่มันเป็นแบบคุณใส่เข้าไปมันใส่ช่องอื่นไม่ได้อะเนี่ย มันจะทำให้เพิ่มความเร็วครับ ต่อมา skill อันที่2ครับ skill ที่2ก็คือเมื่อฆ่าผู้เล่นได้อะจะได้เลือดเพิ่มขึ้น 30% สูงสุดของ Max HP นะ skill ที่3ครับ skill เนี้ยจะเป็นมากเลย ก็คือถ้าคุณใช้ปุ๊บอะคุณจะเคลื่อนที่ไวขึ้นประมาณ30ครับ30หน่วยนะในคลิปอะผม ไม่ได้เอาไปสุดครับผมใช้เป็นเซตประหยัดนะครับเอาไปแค่ประมาณนี้นะ ถ้าใครจะเล่นตาม ถ้าเกิดใครจะเล่นเซตนี้นะผมแนะนำให้เอาอย่างนี้ไปไม่งั้นมันจะเล่นยากครับเพราะมันจะวิ่งไม่ไหวนะครับ เอาแค่ strength ไปแค่30อ่ะมันจะวิ่งไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แต่ว่า เผื่อใครงบน้อยไงก็ดูคลิปผมก็ได้นะ ผมเล่นในโหมดธรรมดานะครับแต่ว่าโหมดธรรมดามันมีคนแล้วก็เลยเอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูได้เลย ในโหมดธรรมดาไม่ต้องลง rank ด้วยดีใจจังเลยเราจะได้ไม่ต้องเจอเซตใหญ่ด้วยโอเคงั้นก็ไปดูกันในเกมดีกว่านะครับเป็นไง มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยแล้วกันนะกฎเรามีข้อเดียวครับอิ่มออกครับ <laughs> มาแค่ฆ่าคนพอแค่อิ่มพอครับไม่ต้องจะเป็นต้องฆ่าให้มันเยอะมากจนเกินไปนะโอเค ตอนนี้จุดเกิดของเราก็อยู่ที่มุมแมปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตรงจุดบอสเลยตรงจุดหีบทองอ่ะ หีบใหญ่อะนะ โอเคเราเรียก ส่วนดอกของแดงเอ้ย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 โจรโจรโจร ช็อตนี้ครับผมจะทำการสู้กับโจรอย่างแน่นอนครับไอ้โจรตัวนี้มี step นะครับมี step อยู่นี่ดู เชี่ย เอ้ยเล่นดีจังอ่ะอีหอกพลังช้าง โอ้ skill เอ้ย โอ้ เชี่ย มันกระโดดขึ้นบนหีบอ่ะ โอ้เราสู้ไม่ได้เลยวะ เฮ้ยโอ้โหแบบ สู้ไม่ได้จริงๆ คือ ถ้าเจอช็อตนี้นะครับคุณฟังผมนะถ้าคุณเจอช็อตนี้นะผมแนะนำครับ หนี เพราะผมไม่ได้เอาธนูมาสู้ไม่ได้จริงๆเนี่ยผมตัดสินใจที่จะเดินออกนะครับผมไม่อยากบวกอะ ถอยก่อน ไอ้ชินี่ ดูเลือดดูเลือดไหลนะ เลือดไหลเป็นน้ำเลย ชิโอ้โหหนืดจัด เจอกัน ดูเลือด พิษมันอยู่นานมาก โอเคครับตัดสินใจออกนะ ตรงนั้นเราสู้เขาไม่ได้จริงๆอ่ะเราต้องออกมาก่อนนะครับ มันเป็นจุดที่ว่าเราสู้ไม่ได้จริงๆ โอเคเดี๋ยวขอไปฟาร์มจุดต่อไปกันเลยดีกว่า จุดนี้รู้สึกว่าคง ดูท่าแล้วจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ น่าจะไม่ work อ่ะ เฮ้ยมีเสียงโอ้หลายเสียงมากเราขอไปเสียงข้างหน้าก่อนแล้วกันตรงนี้น่าจะคนแหละเฮ้ยลูกไฟเหรอ ลูกไฟ มาเหนือมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวเคลียร์ creep ตัวนี้ก่อนมี creep bot โอ้ได้เลือดเพิ่มแล้ว โอ้ย ไอ เมจตัวนี้จะโดนฆ่าแน่ โหลูกไฟ ลูกไฟแต่มีสายฟ้าอันนี้คนแน่นอนครับ คนแน่นอนโอ้โหเจ็บดูเลือดดีไหลเป็นน้ำเลย แต่ดูคุณดูของนะครับ ว่านักรบแพ้ทางเวทขนาดไหนเดี๋ยวคุณดูนะ หลังจากผมฆ่า เวทตัวนี้เสร็จอะเดี๋ยวคุณดูของนะ แล้วคุณจะสังเกตดีนะครับคือลูกไฟนี่ไม่โดนผมเลย นี่แหละเหตุผลที่ผมบอกผมไม่เคยกลัวลูกไฟอะ โอ้ยเกือบตายดูดิแล้วดูของนะตอนแรกผมคิดว่าของฟ้าเชี่ยของขาวหมดเลยของขาวเลยซะเกือบตายเลยอันนี้แพ้ทางจริงครับอันนี้เราต้องยอมรับนะว่าเราเป็นนักรบเราแพ้ทางเวทจริงๆโอเคแต่เราจะฆ่านักเวทเสร็จเราก็เก็บของอะดูของโหของแบบ <laughs> ของมันเป็นออนดอยขนาดนี้โอเคแต่เคลียร์คลิปนะเปิดหีบทองแล้วก็จะออกกันเลย เฮ้ย มาแล้วสินะ อีตรงนี้ไม่มีที่ให้มึงซ่อนแล้วมึงต้องโดนสู้ อี โอ้ย โอ้ย อันนี้โจรมีสเต็ปเขาเรียกว่าโจรมีสเต็ป ปกติวิ่งหนีไปเลยก็ได้นะวิ่งหนีโอกาสรอดสูงกว่า แทงไว้โดนเสียใจด้วย ฮ่าตายแล้วเฮ้ยสีม่วงเลยเหรอ ขอดูหน่อยดิ โอ้น่าจะเป็นของแหละ ของในตัวเจ้าตัวคงไม่มีหรอกสีม่วงอะ โอเคผมก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็พออิ่มละอุ๊ยหมด อี ขอขยะเจ้าตัวนี้ก่อน ใครมาเก็บของต่อโอเคอย่างจะเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเรากลับมาเก็บของต่ออีกนะโอ้กระทาม่วงเหรอ ราคากระทาตอนนี้ราคาขึ้นนิดนึงนะ ก็ถือว่ามีราคามูลค่าเก็บมา อีของไม่ไหวจริงๆอ่ะเอายามาแล้วกันนะยาราคาแพงอยู่ รวมแล้วอ่ะแค่3ชิ้นอ่ะราคาก็รอไปประมาณเท่าไหร่แล้ว 6,000 600ไอ้60ไม่ใช่600อีบ้าโอเคเดี๋ยวเปิดคลิปใบนี้เดี๋ยวเราก็จะออกกันเลย ก็ของผมมันแน่นแล้วอ่ะคัดของนิดเดียวเดี๋ยวก็ออกได้ละ แต่ก็ตามนะก็แค่อยากลุ้นอ่ะอุ้ยมีกางเกงนักรบด้วยเหรอเปิดกล่องรอบนี้ถือว่าไม่แย่ครับ โอเคเก็บได้เก็บอะไรมาได้ก็เก็บไป โอเคตอนนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วอะ เดี๋ยวก็ออกดีกว่านะ โอเคในจังหวะนี้เราก็ออกกันเลยดีกว่าไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไมนะของมันก็แน่นพอตัวแล้วเก็บของเพิ่มก็คงจะไม่ไหวละค่าคนเพิ่มก็คงจะได้ของไม่ค่อยจะดีขึ้นโอเคเรามาดูมูลค่าออกกันดีกว่า โอ้โห 1,600ก็ถือว่าเยอะนะ เรามาดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าเกมนี้ค่อนข้างเดือดนะครับ ผมได้สู้หลายฉากอยู่นะ ไม่ได้ออกเร็วเท่าไหร่ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าช็อตนี้จะมีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้เรามาพูดถึงจุดเกิดของเรานะครับจุดเกิดตรงแรกครับเป็นหน้าห้องสมบัตินะตอนนี้ผมเดินมาที่ห้องฟาร์มนะครับผมเรียกมันว่าจุดฟาร์มนะ มันมีหลายจุดมากเลยแถวๆนี้มันเป็นแบบจุดฟาร์มติดต่อกันอะหลายที่ เป็นหีบทองนะโอเคตอนนี้ก็โหมดธรรมดามีคนแล้วนะครับ ก็ฟาร์มยากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาสำหรับผมหรอกผมก็ ไม่ได้เล่นอ่อนขนาดนั้นนะ ก็อย่างน้อยก็เล่นดีในระดับหนึ่งแหละตราบใดที่ฝั่งไม่ได้เซ็ตใหญ่กว่าเราอะเราสู้ได้แล้วเว้ยอันนี้คือปัญหาที่ผมไม่ค่อยอยากลงแรงเท่าไหร่ <laughs> คุณเข้าใจว่าผมชอบเล่นอะไรเซ็ตที่มันระดับพอดีอะอย่างเช่นเซ็ตฟ้าเงี้ย เวลาเจอเซตเดียวกันครับผมจะสู้ได้บางทีเซตใหญ่กับผมระดับหนึ่งก็ผมก็สู้ได้นะแต่บางทีไปเจอแบบเซตทองเงี้ยจะสู้ยังไงวะแต่ไม่นับโจรนะโจรนี่เซตเดียวกันยังยากเลยจะเอาชนะได้เนี่ย ถ้าเจอโจรที่มีสเต็ปหนาๆหน่อยครับโอ้ยเอาลงยากมากอันนี้ผมขอตัดหน่อยนะตัดมาตรงนี้เลยโอเคผมเจอบอสยืนได้ อันนี้ผมมาบอกก่อนนะครับบอสที่นั่งกับบอสที่ยืนมันจะมีความสามารถที่ต่างกัน อันนี้ไม่รู้บอสมันยืนเพราะโจรมันไปเหยียบหัวหรือเปล่า แต่จะบอกอธิบายตรงนี้เลย ถ้าเกิดคุณไปเจอบอสยืนกับบอสนั่งอ่ะ คุณให้คิดมันมีคุณสมบัติต่างกันมากเลยนะครับ คือบอสที่ยืนจะเก่งกว่าบอสที่นั่งอ่ะประมาณ 2-3 เท่าเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น damage ความอึดอะไรพวกเนี้ย มันจะมากกว่าบอสที่นั่งอ่ะประมาณ 2-3 เท่านะครับ จะนับมอนพวกนี้เป็นมอนกลายพันธุ์ก็ได้นะครับ มันสุ่มเกิดนะครับ ไม่ได้เกิดทุกรอบ แต่มอนพวกนี้จะมีโอกาส drop ของม่วงอ่ะสูงกว่านะ ถ้าเป็นโหมดปกติ ถ้าเป็นโหมดแบบโหมด rank ก็จะมีโอกาสได้ของทองมากประมาณนั้นแหละ ก็ถือว่ามันก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะ บอสที่เก่งขึ้นมาพร้อมกับอัตรา drop ที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อ่ะโอเค ช่างเรื่องพวกนั้นไปก่อน ตอนนี้อยากรู้อย่างหนึ่งโจรมันอยู่ไหนวะ โจรอยู่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมกดตัดมาตอนที่กำลังจะบวกเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราขอเป็นมือที่3นะครับ มือที่3แซ่บเสมอครับจำไว้ <laughs> โอเค โจรตายแล้ว มา แกโดนแน่ เจ้าโอลาน โอ้โหวิ่งอะไรวะเนี่ย วิ่งตามไม่ทันเลยอะ The Flash ชัดๆก็เข้าใจได้อะผมไม่ได้เอา skill นั้นมา โอเค โอ้โห ไฟแรงมาก โอ้ โอเคจัดการซะ ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยลูกนี้ถ้าเกิดเป็นเอาเป็นไปได้นี่เอาชุดเบามาดีกว่าเนี่ย ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอเวทเนี่ย โอ้ เอาจริงอะ ศัตรูแบบเวทแรงมากอะ โอ้ถ้าอีกฝั่งเขาแบบเวทแม่นๆหน่อยอะถ้าอีกฝั่งเขาเป็นเวทที่มีความแม่นสูงนะ ผมอาจจะตายก็ได้นะครับ เพราะ skill เขาไม่ค่อยจะโดนเราเลยอะ โอ้โหดูดิ แต่เหมือนเดิมครับ หมายถึงสายฟ้านะ ไอ้ skill ไฟอะผมไม่คิดว่ามันจะโดนอยู่แล้ว โดนทีก็ไม่ค่อยจะเจ็บด้วยดูดิ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อันนี้ โอ้โห คือแบบ cooldown skill กี่วิเด็กกันป้องกันเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตาย เกือบตายเลย ถ้าเลือดมันน้อยจริงๆก็ออกไปพักได้นะครับ อย่าเล่นแบบบ้าบินเหมือนผมนะ ผมเป็นคนที่แบบบ้าบินมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บศพโจรนี่เขาอุตส่าห์ฆ่าไว้ให้เรา เราก็มาเก็บให้เขาด้วยแล้วกันนะ ผมใจดี ได้ไหมเจ้าเวท เดี๋ยวเราเก็บของไปให้นาย โอเคนะ โอเค ไปไหมอนุญาตแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเก็บของเลย ได้แล้วมั้ง ได้แหละ ได้แล้วมั้ง โอเค เก็บไปครับ ไม่มีอะไรเสียแล้ว ไปต่อกันเลยดีกว่า โอเค เรามาจุดสุดท้ายแล้ว ที่ผมจะเจอคนนะ มั่นใจเลยครับ คนแน่นอนครับ ว่าเพจด็อกเตอร์เนี่ยคือมันเป็นคนอยู่แล้ว โอเค ตอนนี้ผมแบบไม่ได้ คือผมไม่ได้สังเกตเลยแล้วมีคน แต่เป็นเพจด็อกเตอร์ด้วย คือเราก็สู้เลย เขาไม่ได้เอา magic sword มา เฮ้ย magic อะไรอะ crystal sword ดิ ไม่ใช่ magic sword โอ้เขาไม่ได้เอา crystal sword มาเราก็สู้สบายเลย โอเค อิ่มมากตานี้ โอเค หลังจากที่ฆ่าศัตรูเสร็จครับเคลียร์อะไรเรียบร้อยครับเก็บของเหมือนเดิมครับ มีอะไรมั่งครับขอดูหน่อยดิโอ้โหของ โคตรน่าสงสารเลย กดย่อเหอะเอาจริงนะถ้ากดย่อผมปล่อยเลยจริงจริงนะ จริงๆนะถ้าเกิดเจอคุณลองกดย่อนะเวลากดเนี่ยลงเล่นอะไรเงี้ยกดย่อใส่ผมใส่ทุกคนเลยนะที่เล่นเป็น warrior จริงๆผมก็ไม่ได้เล่น warrior ทุกตาหรอก เวลาลงโหมดธรรมดาเงี้ยแต่ถ้าเจอผมผมก็จะปล่อยเหมือนกันนะ อย่าทรยศนะเว้ย อุตส่าห์ปล่อยแล้ว โอเค เก็บของอะไรมาให้ครบครับ อะไรราคาแพงๆเก็บมาให้หมดนะ คือตอนนี้จนมากเลย ไม่ค่อยจะมีเงินกินข้าวแล้วขอหน่อยแล้วกันนะ โอเคแต่ทิ้งของอะไรที่มันราคาถูกนะครับ เอาของที่ราคาแพงไปมากกว่าโอ้ยนี่มัน ราคาของมันเป็นของฟ้าที่ราคาเท่ากับของเขียวอะ ราคาเท่ากับของเขียวช่องเดียวอะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรากดแบบ กดไอ้นี่ออกไปเลยแล้วกันนะ ปักแท่นวาร์ปออกไปเลยโอเคเราคงไม่มีอะไรแล้ว เรามาดูมูลค่าในการออกกันเลยดีกว่าว่าออกเท่าไหร่ โอเค พันเท่าไหร่อ่ะ โอ้1,500